คือเรายังไม่สามารถที่จะคาดการณ์เศรษฐกิจได้ 100% นะถ้ากลางปี 69 อ่ะถึงจะรู้ว่าจะตอบว่ามันจะไปต่อยังไงแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันสุดหรือยังผมบอกได้เลยว่าผมเป็นกระจกสะท้อนได้เลยนะเพราะว่าผมดีลกับลูกค้าที่เป็น SME เยอะนะครับและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็จะเป็นธุรกิจที่ขึ้นลงนะก่อนใคร นะครับขึ้นลงก่อนใครนะครับทีนี้ต้องบอกว่า2ปีอาจจะมีแน่ตอนนี้คืออะไรครับ SME นะครับที่เอาบ้านเอาที่ดินเอาโรงงานไปค้ำหนี้จะเป็นยังไง นะถ้าสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้จะถูกยึดไหมนะถ้าถูกยึดแล้วอสังหา มันจะยิ่งเรียกว่ามีปริมาณที่อยู่ในมือแบงก์ <laughs> ค่อนข้างเยอะปริมาณที่เป็นทรัพย์นะฮะที่รอประกาศขายทอดตลาดในกรมบังคับคดีเพียบจะมีกลุ่มนักลงทุนนะครับที่รอซื้อทรัพย์นะครับกำลังรอของถูกนะเพียบนะครับรวมถึง Antonio ด้วย แต่ Antonio เนี่ยนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อทรัพย์รอประกาศขายทอดตลาดอันนั้นมันเป็นเด็กๆนะครับ Antonio เนี่ยได้ตั้งแต่ต้นทาง